สวัสดีค่ะ ครูพุทธ Self Talk Expert นะคะ วันนี้ครูจะมาให้เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้คุณนะคะ เรียกว่าเป็น Secret Content เลยเทคนิคสร้างเงินล้านด้วย Passion Business นะคะ Passion Business คืออะไร คุณสังเกตไหม คนระดับโลกทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่า บิลเกตสตีฟ จ็อบส์นะคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทุกคนล้วนแล้วแต่หลงไหลในงานในธุรกิจที่ตัวเองทำทั้งนั้น เขาไม่ได้กำลังทำธุรกิจธรรมดาค่ะ แต่เขากำลังทำธุรกิจที่เรียกว่า passion business นะคะ passion business คืออะไร คือธุรกิจที่นำเอา passion ของคุณ หรือเอาสิ่งที่รักของคุณเนี่ย สิ่งที่คุณหลงไหลได้ปลื้มกับมัน สิ่งที่คุณชอบมันมากๆเนี่ย มาสร้างเป็นธุรกิจ คือคนที่ทำ passion business คือคนที่ทำสิ่งที่รัก และได้เงินด้วยไปพร้อมๆกัน เมื่อคุณทำสิ่งที่คุณรัก คุณจะมีความสุขในงานที่ทำคุณจะไม่รู้สึกว่าทำงานอีกต่อไป คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ แต่คุณจะมีความสุขและมีพลังมากขึ้น แล้วคุณจะมีเวลาที่จะพัฒนางานต่างๆของคุณ ไม่ว่าเป็นธุรกิจหรือบริการของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือเคล็ดลับที่คนดังๆระดับโลกส่วนใหญ่เขาประสบความสำเร็จกัน เพราะเขาไม่ได้ทำ business ธรรมดา แต่เขาทำ passion business ค่ะ คนที่จะทำ passion passion business ได้นะคะ ต้องมีสามอย่างนี้ อย่างแรกเลยคุณต้องรู้จักตัวคุณเองก่อน ว่าคุณมีจุดเด่นที่ด้านไหน ถนัดอะไรบ้าง รักอะไร ชอบอะไร หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งไหนในชีวิตของคุณ passion ของคุณคืออะไร เมื่อคุณรู้สิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณไปถูกทางว่า passion business ของคุณคืออะไรค่ะ และข้อสองก็คือคุณต้องคิดว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่า passion คุณคืออะไร คุณหลงไหลในสิ่งไหน คุณชอบอะไร คุณถนัดอะไร คุณต้องถามตัวเองว่าคุณจะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้มันกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หรือทำเงินให้กับคุณได้อย่างไรนะคะ และก็อย่างที่สามคุณต้องมี purpose ด้วย หรือว่ามีจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณด้วย คุณไม่สามารถที่จะสร้างธุรกิจไปเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปผ่านไป มนุษย์เรานะคะ จะรู้สึกว่าเติมเต็มในชีวิตได้ก็ต่อเมื่อได้ทำงานแห่งชีวิตของเขาหรือทำตามเป้าประสงค์แห่งชีวิตของเขา มนุษย์ทุกคนนะคะ เราเกิดมา มีจุดประสงค์บางอย่างนะคะ มีหน้าที่บางอย่างที่จะต้องทำในโลกใบนี้ คือทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นอีกนิดนึง เราทุกคนเป็นเวอร์ชั่นพิเศษของตัวเอง มีพรสวรรค์กันคนละอย่างที่ไม่มีใครเหมือนกันเลย คุณอาจจะหาเจอแล้วหรือยังไม่เจอ ถ้าคุณหาเจอแล้วคุณจะเริ่มรู้ว่าข้อหนึ่งของคุณคืออะไรนะคะ ซึ่งข้อสามเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะรู้นะคะ จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตเมื่อคุณรู้นะคะ คุณจะสามารถเข้าใจตัวคุณเอง แล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้ด้วย Purpose ของคุณคือทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นอีกนิดนึงด้วยน้ำมือของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามโดยเอา passion ของคุณมานะคะ อะไรที่มันเป็น purpose คือคุณต้องรู้ว่าหนึ่งคุณเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือต้องการมีชีวิตแบบไหน มีไลฟ์สไตล์แบบไหน และสิ่งที่คุณทำนั้นจะช่วยเหลือคนอื่น หรือช่วยให้โลกใบนี้มันดีขึ้นได้อย่างไร ถ้าคุณค้นพบทั้ง สาม ข้อนี้รู้จักตัวตนเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นธุรกิจ และทำตามจุดมุ่งหมายหรือเป้าประสงค์ในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะสามารถที่จะสร้างเป็น passion business และทำเงินล้านได้ให้กับคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าฉันเกิดมาแล้วรักอะไรชอบอะไรถนัดอะไร passion ของฉันคือสิ่งไหน งานแห่งชีวิตหรือว่า purpose ของคุณหรืออะไรต่างๆ จุดมุ่งหมายคุณยังไม่มี และไม่รู้ด้วยว่าจะเปลี่ยนมันมาสร้างเงินได้ยังไง เพราะตอนนี้คุณยังรู้สึกรู้สึกว่าคุณยังไม่สะดวกไม่มีทุนไม่มีเส้นสายไม่มีประสบการณ์ในการธุรกิจทำธุรกิจทำงานประจำอยู่หรือทำธุรกิจกี่ครั้งก็ล้มเหลวนะคะ เพียงเพราะว่าคุณยังไม่อยู่ถูกที่ถูกทางนั่นเอง ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องคือใช้แพททำ passion business ควบคู่ไปกับการใช้ law of attraction หรือกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณจะสามารถทำธุรกิจที่มีความสุขด้วยสำเร็จด้วยและเติมเต็มกับชีวิตคุณด้วยได้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ครูเลยได้เปิดคอร์สที่ชื่อว่า Unlock Your Passion Business นะคะ คือคอร์สที่จะปลดล็อกและเปลี่ยนสิ่งที่คุณรักให้กลายเป็นเงิน ครูจะสอนคุณครบทุกมิติเลย ตั้งแต่ค้นหาค้นพบจุดเด่นและพรสวรรค์ในตัวคุณ passion ของคุณให้รู้ว่าคุณรักอะไรชอบอะไร ถนัดอะไรหลงไหลในสิ่งไหน จุดประสงค์ที่แท้จริงในชีวิตของคุณใน definition เองหรืองานแห่งชีวิตของคุณ แท้จริงในชีวิตของคุณมันคืออะไร แล้วหลังจากค้นหาด้วยเวิร์กช็อปต่างๆที่เข้มข้นนะคะ จะสอนคุณ transform หรือเปลี่ยนมันให้กลายเป็น business หรือเป็นธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งคอร์สนี้จะเข้มข้นมากๆ อัดแน่นนะคะ เป็นทั้งบทเรียนและเวิร์กช็อปทั้งหมด เก้า เวิร์กช็อปด้วยกันนะคะ พร้อมทั้งโบนัสที่จะทำให้คุณ เปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเองจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้มาสร้างเป็น passion business แล้วก็ทำรายได้ให้กับคุณด้วยนะคะ เป็นเคล็ดลับในการที่จะดึงตัวตนของคุณออกมานะคะ เพราะฉะนั้นครูจะสอนให้คุณนะคะ transfer passion ของคุณให้เปลี่ยนมาเป็น business นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนมีทุนหรือไม่ มีเส้นสายหรือไม่ หรือชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณสามารถสร้างได้นะคะ คุณทำ passion business ร่วมกับการใช้ law of attraction หรือกฎแรงดึงดูดได้นะคะ บทเรียนตรงนี้จะเข้มข้นมากๆ แล้วอัดแน่นเลย คุณสามารถที่จะเรียนนะคะ แล้วทำเวิร์กช็อปคอร์สของครูจะไม่เหมือนกับคอร์สที่ไหนในโลกใบนี้ เพราะว่าครูเน้นในการทำเวิร์กช็อปล้วนๆเพื่อให้คุณปลดล็อกจริงๆ แล้วสร้างได้ออกมาจากชีวิตของคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ทุกคอร์สของครูครูมั่นใจว่าถ้าคุณเรียนแล้วนำเอาสิ่งที่ครูสอนไปฝึกไปปรับใช้จริงๆในชีวิตคุณครูมั่นใจว่าฟรีบวกกำไรและได้กำไรกลับมาอย่างน้อย ห้าถึงสิบ เท่าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะ passion ของครูคือการเปลี่ยนชีวิตคนครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะเป็นหนึ่งล้านคนที่ครูจะเปลี่ยนชีวิตพวกคุณในปีนี้ และถ้าคุณนะคะตั้งใจในการที่จะทำ passion business แล้วสร้างมันให้เกิดขึ้นจริงๆ ชีวิตคุณจะมีความสุขไปตลอดชีวิต เพราะคุณจะมีความสุขทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินด้วยนะคะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ Unlock Your Passion Business นะคะ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ตามในหน้าจอตอนนี้ก็คือมีทั้งแบบออนไลน์นะคะ คุณเรียนจากที่ไหนก็ได้ในโลกเรียนในกลุ่มลับ Facebook นะคะ ถ่ายทอดสดออนไลน์ แล้วคุณก็สามารถสอบถามครูโดยตรงได้เลย ปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ลดเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับนะคะแค่เฉพาะ สามร้อย คนแรกเท่านั้นนะคะสำหรับราคาพิเศษนี้ แล้วก็ครูได้เปิด session พิเศษก็คือ วี ไอ พี Online Private Consult นะคะ ซึ่งเป็น Private Consult นอกจากเรียนแล้วนะคะ ยังได้ Private Consult กับครูหนึ่งครั้งนะคะ ทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลเป็นราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งรับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ Super วี ไอ พี นะคะ Super วี ไอ พี คือมาเรียนกับครูสดๆนะคะ ที่เพนท์เฮาส์ของครูแห่งนี้เลย ดินเนอร์กับครูถามคำถามส่วนตัวกับครูได้เลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะสะดวกหรือไม่สะดวกในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ คุณสามารถที่จะดูออนไลน์ แล้วก็ทบทวนซ้ำย้อนหลังได้ตลอด ทุกคนสามารถเรียนแล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ คือการลงทุนในตัวเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนระดับโลกได้กล่าวไว้ ครูก็ขอย้ำอย่างเช่นกันว่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังสร้างอะไรเดินไปที่ทิศทางไหน และทำให้มันถูกทาง Passion Business จะช่วยคุณได้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาทำการสมัครได้เลยนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ